รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
talardsod สนามเป้าค่ะ
ความ
ไม่เห็น
กลับไปขาย คนนี้ใครไหนรักษาไว้ก่อน น้องรุด
น้องรุดน้องรุดปรบมือน้องรุดหน่อย น้องรุดเดอะสตาร์นะครับ
เจ๊หนูแหม่มส่งมาให้เจ๊หนูเหมียวใช่ไหม
ไม่ใช่ส่งมาให้เจ๊ค่ะเขาส่งมาให้มันเป็นมือใหม่หัดขายของเราในวันนี้
เดี๋ยวเจ๊ส่งน้องรุดไปแล้วกันพาไปขายของเลยชอบกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวแบบญี่ปุ่นเดี๋ยวจะพาไป
ใช่ครับ
คนนี้จะครั้งแรกที่จะไปตลาดแล้วก็ต้องเป็นพ่อค้าแล้วก็ต้องทำราเมงเองด้วยแฮปปี้แลนด์พิเศษยังไงไปดูเลย
มาแล้วค่ะมาแล้วมาตามคำเรียกร้องนะคะน้องรุจเดอะสตาร์เขาจะมาเป็นมือใหม่หัดขายในวันนี้ค่ะมาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะเสริมหล่อก่อนทันที
หล่อหล่อหล่อยิ่งดูยิ่งหล่อหล่อหล่อ หล่อไม่เกรงใจใครกินอะไรทำไมถึงหล่อ
เอาละค่ะคุณน้องหล่อแล้วงั้นก็พร้อมจะไปเป็นพ่อค้าแล้วใช่ไหมคะน้องรุจ
ครับผมพร้อมแล้วนะครับตอนนี้วันนี้เราจะมาขายราเมนกันนะครับคนที่ขายร้านราเมนนะครับต้องเป็นคนญี่ปุ่นแน่ๆเลยครับก่อนที่จะเข้าร้านนะครับเราต้องพูดภาษาญี่ปุ่นที่เตรียมมาก่อนนะครับอิราชัยมาเซครับผมแปลว่าเชิญครับพี่คะผมพูดถูกไหมครับใช้ได้เลยครับอ้าว ไม่ใช่คนญี่ปุ่นเหรอครับ
อ๋อเราทำราเมงสัญชาติไทยครับ
โอ้ยพี่ครับนี่มันเป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับแล้วคนไทยทำอาหารญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเข้ากันเหรอครับ
อย่างนี้ต้องลอง
ถือว่าน้องรุจของเราเนี่ยโชคดีมากๆค่ะที่ได้มารู้จักกับคุณโน้ตผู้ที่ได้รับฉายาว่าราเมงแมนเพราะคุณโน้ตเนี่ยรู้จักราเมงในทุกกระบวนท่าทั้งกินทั้งศึกษาแล้วก็ไปร่ำเรียนวิชาเกี่ยวกับราเมงมาจากประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยและตอนนี้เขาก็เป็นคนไทยรายแรกๆนะคะที่ขายราเมงและก็ผลิตเส้นราเมงเองอยู่หลังร้านค่ะก่อนจะทำราเมงเราไปรู้จักกับราเมงก่อนค่ะราเมงนั้นเป็นเส้นบะหมี่ของญี่ปุ่นชาวญี่ปุ่นนิยมกินราเมงมากถ้าเปรียบกับบ้านเราก็เหมือนกับคนไทยนิยมกินก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละค่ะแต่เส้นราเมงนั้นนะคะมีความแตกต่างจากเส้นบะหมี่ของจีนอยู่เล็กน้อยคือราเมงเนี่ยเส้นจะนุ่มกว่าเวลากินก็จะออกลื่นๆในปากค่ะ ซึ่งส่วนผสมหลักในการทำราเมงก็จะมีแป้งสาลี เกลือแล้วก็น้ำค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสูตรการทำราเมงของคุณโน้ตนั้นเขามีอะไรเพิ่มเติมมากไปกว่านี้หรือเปล่า
อันนี้คือส่วนผสมก็คือเกลือกับพวกผงขมิ้น
ทำไมต้องใช้ผงขมิ้นครับผม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบะหมี่ในบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ทุกวันนี้ใส่สี เราต้องการสื่อออกมาคือเราทำอาหารที่ออร์แกนิกปลอดภัยต่อผู้บริโภคด้วยค่อยๆเทลงไปแล้วคนโบกคนด้วยครับ คนคนเลยครับคนแรงๆครับผมอย่ากลัวเจ็บครับ คนแรงๆครับ
น่า
โอเคน่าจะครับ
อันนี้คือทานได้เลยไหมครับ
ยังครับยังต้องเป็นเส้นก่อนครับต้องเป็นเส้นก่อน
ในนี้มีแค่แป้งสาลีอย่างเดียวเหรอครับ
ครับก็คือแป้งสาลีเป็นหลักครับ แล้วก็จะมีส่วนผสมของที่เขาเรียกว่าสารสกัดจากสาหร่าย คุณสมบัติของเส้นบะหมี่ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีลักษณะคือผิวเส้นเนี่ยจะต้องลื่น
ครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยจะต้องใส่ตัวนี้ลงไปด้วยครับ
แล้วเรามีวิธีการทำยังไงต่อไปครับผม
วิธีการทำเหรอครับ
ก่อนจะทำน้องรุดของเราก็ต้องแปลงโฉมก่อนค่ะ เพราะเดี๋ยวฝุ่นแป้งจะคลุ้งทำให้น้องของเราเนี่ยไม่หล่อได้ เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วก็เริ่มปฏิบัติการทำราเมงค่ะ ก่อนอื่นต้องคนน้ำที่ใส่เกลือกับขมิ้นลงไปให้เกิดฟองแบบนี้ก่อน เพราะฟองมีผลต่อเส้นบะหมี่เวลาเอาไปลวกค่ะ คือว่าฟองอากาศเนี่ยนะคะ จะช่วยไปทำให้บะหมี่เนี่ยสุกง่ายขึ้น เสร็จแล้วก็เทน้ำลงบนแป้งเข้าเครื่องโม่ประมาณ 5 นาที แล้วก็เอามาเข้าเครื่องรีดแบบหยาบค่ะ รีดไปเรื่อยๆ 3 รอบนะคะ จนแป้งเริ่มละเอียดมากขึ้น ก็เอามาเข้าเครื่องรีดแบบละเอียดอีกทีหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นก็เอาไปเข้าเครื่องที่ทำให้เป็นเส้น
บะหมี่ไปแล้วนะครับคุณรุต
จากคนชอบกินและได้ศึกษาสิ่งที่ชอบอย่างรู้ซึ้งนะคะ วันนี้เขาจับสิ่งที่รักมาเป็นอาชีพค่ะ ส่วนน้องรุดนั้นยอมรับกับทีมงานตามตรงค่ะว่า ไม่เคยกินราเมงมาก่อนเลยในชีวิต และวันนี้ก็ได้ขอลองเป็นครั้งแรกค่ะ
คุณรุตคีบเส้นลงมาแล้วก็จุ่ม
คีบเส้นลงมา
ในตัว เยอะๆหน่อยครับ เพราะว่าจะได้รู้ว่าแบบมันแบบรสชาติของแป้งเป็นยังไง ค่อยๆคีบครับ ดึงขึ้นไปเลยครับ ดึงขึ้นไปเลย ดึงขึ้นไปเลยครับ โอเคแล้วเอาตัวถ้วยมาใกล้ครับ อย่างนี้ครับ โอเคครับคีบไปเลยครับ ตามสไตล์เลยครับ
จากนั้นก็
เอ้ยใจเย็น
เห็นท่าทางคุณน้องคีบเส้นแล้วเนี่ย วันนี้จะได้กินไหมคะ ดูสิ คนเขานั่งลุ้นกันทั้งร้านเลย
เห็นหน้าลูกเองหรือเปล่าครับ
จริงๆก็ต้องสูตร
สดชื่นอย่างที่ผมพูดนะครับ
หายเหนื่อยเลยทีเดียวครับผมตอนนี้
คุณน้องประทับใจกินใหญ่เชียวค่ะ กินโดยที่ไม่แคร์สายตาของแฟนคลับที่มารุมถ่ายรูปเลยแม้แต่น้อยค่ะ
เป็นไม่แค่ ทำไม่แลกันบ้างเลย
เจ๊ส่งน้องรุธเนี่ยไปทำ
ครับผม
ไปกรอบบะหมี่สองสามก้อนแล้วไปกินซะแล้วฟาดไปกี่ชามก็เมื่อกี้ที่เห็นน่ะ
โอ้ยได้ทานแค่เนี้ยครับหมี่เย็น
เอาเหรอ
จานเดียว
อ้าวจริงเหรอ
ก่อนหน้าที่จะไปร้านราเมง
ไม่มีตังค์เหรอ
ก่อนหน้าที่ไปราเมงเนี่ยรุธไม่เคยทานบะหมี่เย็นมาก่อนเลยเหรอ
ไม่เคยเลยครับ
มันนอก คนนี้ราเมงแมนเนี่ยราเมงแมนเนี่ยน้องรุจเคยถามเขาไหมว่าเขาได้ฉายานี้มายังไง
ก็อย่างที่บอกครับว่าพี่เขาจบ
Food Science นะ
ใช่ครับมาจากญี่ปุ่นแล้วก็มีการตระเวนไปชิมราเมนจากทั่วประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เลยทำเส้นเองถึงได้ชื่อราเมง
ใช่
ราเมงแมน
แมน
ครับผม
เจ๊ค่ะ
คล้ายๆปลาแมนอะไรอย่างนี้
ประมาณนั้นเลยครับ
ไม่ใช่ครับปลาแมนเป็นตัวการ์ตูน
อังปังแมนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ราเมงแมนก็พอแล้ว
ราเมงแมนราเมงแมน
ราเม น
แต่เขารู้เยอะขนาดนี้แสดงว่าแต่ละชามที่เราเห็นนี่ต้องราคาแพง
ครับ
ใช่ของเยอะมาก
แน่ๆ
อุ้ยไม่ใช่ครับ
50 60
ชามละ29 บาท
ฮะ
หมายถึงว่า
ราคาปกติมากหมายถึงว่าอย่างมีหมูอย่างนี้เลยเหรอ
เท่ากันหมดเนี่ยเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอราคาเริ่มต้นที่
ใช่ครับ ใช่ครับ
29 บาท
29 บาท
ถูกต้องครับ
ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้แหละคุณลิง
ครับ
น้องรุธคะคือเด็กหนุ่มคนนี้เขาเอาความชอบคือเขาชอบกินอาหารเขาก็ไป
ครับผม
ชอบแบบ
ศึกษา
ชอบเรื่องเกี่ยวกับเส้น
แล้วเขาก็เอามาพอเอามาขายปุ๊บ ก็ไม่คิดกำไรเกินควรอีก
เดี๋ยวไปดูค่ะว่าเขาจะเรียกแขกได้ขนาดไหนไปชมค่ะ
ร้านราเมงฝีมือคนไทยเจ้านี้เขาขายอยู่ที่แฮปปี้แลนด์บางกะปิค่ะ ราคาเริ่มต้นขายอยู่ที่ชามละ 29 บาท ซึ่งเขาจะมีหลายรสชาติให้เลือกทานนะคะ มีทั้งหน้าหมูทอดหน้าหมูอบหน้าเทมปุระ แล้วก็มีราเมงร้อนราเมงเย็นค่ะ เมื่อกี้น้องรุธก็ลองกินไปแล้วนะคะ คราวนี้ก็ต้องมาลองทำบ้างค่ะ
ขั้นตอนแรกคือ อาจจะเหมือนหมอนวดหน่อยครับคือจับเส้น
ครับ
หนึ่งก้อนเสร็จปุ๊บเราพยายามกระจายออกนะครับจะสังเกตว่ามีแป้งเนี่ยติดอยู่ที่ตัวเส้นใช่ไหมครับเราต้องล้างออกทีนึงเพื่อให้น้ำที่เราลวกเนี่ยลวกได้นาน
ครับผม อ๋อฮะ
ก็คือล้างออกหนึ่งครั้งครับเสร็จปุ๊บเราก็ทิ้งลงไปนี่เลย
ครับผม นานขนาดไหนครับผม
ประมาณ2นาทีครับมีนาฬิกาจับเวลาแล้วก็จับเวลาไป2 นาที
2 นาทีแล้วทำไมต้องถึงกับขนาดว่าต้อง2 นาทีเป๊ะๆอย่างเงี้ยเลยครับ
เพราะว่าสาเหตุเนี่ยคือการที่น้ำเดือดเนี่ยคือเดือด100 องศา
ครับ ครับผม
ครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกความหนาของเส้นสำคัญมากเพราะว่ามันก็จะแปรผันต่อความร้อนที่แทรกเข้าไปในตัวของระหว่างเส้นของบะหมี่เพราะว่าถ้าเกิดนานไปเส้นก็เละ
อ๋อ อ๋อ ครับผม
ครับผมนั่นคือแบบ
เหมือนมีการทำ QC ตลอดเวลา
หอมใหญ่2นาทีเสร็จปุ๊บแล้ว
2 นาทีแล้ว
ยกขึ้นทันทีครับพักไว้ก่อน โอเคพักไว้ก่อนครับ
ลวกเส้นเสร็จแล้วก็ต้องมาทำหน้าต่อค่ะ ซึ่งหน้าที่คนนิยมสั่งก็คือหน้าตงคัตสึหรือหน้าหมูทอดนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องเอาหมูมาทุบๆๆแล้วก็เอามาคลุกกับแป้งสาลีค่ะ แล้วก็ชุบลงไปในไข่ตามด้วยเกล็ดขนมปังนะคะ หลังจากนั้นก็เอาไปทอดให้เหลืองเลยค่ะ พอได้ที่แล้วนะคะ ก็เอามาหั่นแล้วก็เอาไปวางบนราเมง แค่นี้ก็เรียบร้อย
งั้นเดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำบะหมี่เย็นกันเลยนะครับคุณรุต
บะหมี่เย็น
ในระยะเวลาในการลวกเนี่ยคือจะประมาณ4นาทีครับถามว่าทำไมถึงเวลาลวกไม่เหมือนกันทั้งที่เส้นแบบเดียวกันเพราะเนื่องจากบะหมี่เย็นเนี่ย
ครับ
พออุณหภูมิมันเย็นแล้วเนี่ยมันก็จะไปมีผลต่อโปรตีนที่อยู่ในตัวเส้น
อืม ครับ
มันทำให้โปรตีนเนี่ยแข็งขึ้น
อืม
แล้วถ้าเกิดเราลวกระยะเวลาเท่าเดิมบะหมี่ก็จะแข็งกินไม่อร่อย
โอ้โหเย็นเจี๊ยบ
ครับน้ำเย็นมาแล้วนะครับ
นี่ครับ
โอเคคุณรุตจุ่มในน้ำเย็นเลยครับจุ่มเลยครับเสร็จปุ๊บเราใช้นี้คน คนครับคนเส้นรอสักครู่ครับรอสักพักหนึ่ง ให้น้ำเย็นแบบเข้าถึงตัวใจกลางของเส้นบะหมี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวสักแป๊บครับอันนี้ไม่ต้องรีบครับเพราะว่าลูกค้าจะได้อรรถรสถึงความเย็นของตัวเส้นให้ได้อย่างเต็มที่ยกขึ้นเลยครับเทใส่นี้เลยครับ2อันเทลงไปเลยครับโอเค
บะหมี่เย็นหรือซารุราเมนนี้นะคะ คนญี่ปุ่นชอบกินตอนอากาศร้อนๆค่ะ ส่วนคนไทยถ้าได้ลองกินบะหมี่ที่มีความเย็นบวกกับรสชาติของน้ำซุปสไตล์ญี่ปุ่นแล้วก็รับรองว่าจะต้องติดใจไปตามๆกันแน่นอน และถ้ามากินที่ร้านนี้และอยากจะทดสอบว่าหนุ่มโน้ตนั้นรู้เรื่องราเมงจริงหรือเปล่าก็มาพิสูจน์กันได้ค่ะ เขายินดีท้าพิสูจน์
และด้วยความใจดีที่สละเวลามาสอนมือใหม่หัดขาย talardsod สนามเป้าก็ยินดีที่จะมอบซอสปรุงรสตาเด็กสมบูรณ์ให้1กระเช้าค่ะ